จบลงไปเป็นกลุ่มแรกแล้วสำหรับกลุ่ม A ของศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่เตะไปครบ สาม นัดได้แชมป์กลุ่มรวมไปถึงรองแชมป์กลุ่มเป็นที่เรียบร้อยนั่นก็คืออิตาลีกับเวลซึ่งเจอกันเองในนัดที่สามที่เพิ่งผ่านไปเมื่อคืนนี่แหละครับจะว่าไปถ้าว่ากันตามตรงก่อนเกมอิตาลีก็การันตีการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์อยู่แล้วขอเพียงแค่แต้มเดียวก็เพียงพอกับการการันตีเป็นแชมป์กลุ่มส่วนทัพมังกรแดงเงื่อนไขไม่ค่อยต่างกันขอเพียงหนึ่งแต้มพวกเขาจะการันตีจบไปอันดับสองแต่ทว่าสุดท้ายก็เป็นอาซูรี่ที่โคตรเทพขนาดสลับเอาสำรองมาลงเกือบยกทีมอย่างเช่นกองหน้าก็พักอิมโมบิเล่และให้โอกาสกับอังเดรียเบลติวิงแบ็กให้โอกาสกับเอเมสันกับราฟาออโตลอยสุดท้ายก็ยังอุตส่าห์ชนะเวลที่จัดเต็มทีมไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แถมยังเป็นชัยชนะนัดที่สิบเอ็ดติดต่อกันของอิตาลีในทุกถ้วยทุกรายการและยังไม่เสียประตูเลยถึงตอนนี้ซึ่งผลที่จบลงแบบนี้นะครับทำให้อิตาลีจบรอบแบ่งกลุ่มด้วยการชนะรวดเก็บเก้าคะแนนเต็มซัดไปเจ็ดประตูและยังไม่เสียสิ่งส่วนเวลนะครับแม้ว่าจะแพ้เกมนี้แต่ก็ยังดีพอจะเก็บสี่คะแนนจากสองนัดเท่ากับสวิตเซอร์แลนด์ที่เอาชนะตุรกีมาได้ในเกมสุดท้ายสามประตูต่อหนึ่งจากสองประตูของเชอร์ดานชากิรีแต่ถึงแม้จะชนะนะครับผลประตูได้เสียก็แพ้ให้กับเวลอยู่ดีทีนี้ไม่มีอะไรข้องใจครับกลายเป็นว่ากลุ่มนี้เป็นอิตาลีคว้าแชมป์กลุ่มไปตามคาดแถมเก็บเก้าคะแนนเต็มไม่เสียประตูส่วนเวลนะครับที่แม้กุนซือตัวจริงอย่างไรอันกิกจะไม่สามารถมาคุมทีมได้ในช่วงนี้แต่โรเบิร์ตเพจที่เข้ามาแทนชั่วคราวก็ทำได้ดีพาทีมตุนไว้ก่อนสี่คะแนนรอดตัวไปในนัดสุดท้ายที่พ่ายกับอิตาลีกอดคอกันผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้เป็นที่เรียบร้อยทีนี้มาดูใจฝั่งสวิตกันบ้างครับการไม่ได้จบสองอันดับแรกทำให้พวกเขาไม่ได้การันตีการเข้ารอบอัตโนมัติก็จริงแต่ว่าการที่ได้เล่นอย่างยอดเยี่ยมในการเอาชนะตุรกีและมีสี่คะแนนมันทำให้พวกเขามีโอกาสสูงอย่างมากที่จะจบเป็นอันดับ สาม สี่ ทีมที่ดีที่สุดเส้นทางของพวกเขานะครับยังคงเดินหน้าต่อไปในยูโรครั้งนี้ซึ่งก็ต้องลุ้นกันละครับว่าจะไปถึงไหนกันแน่แม้ว่าวันนี้สวิตจะผิดฟอร์มแต่ก็ยังพลิกสถานการณ์กลับมาได้ดีทำให้ตัวเองมีโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์ได้ส่วนตุรกีชาติสุดท้ายและทิ้งท้ายก็ต้องถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าผิดหวังเพราะว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีพอตัวในช่วงอุ่นเครื่องจะว่าไปนะครับมันไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่แข็งอะไรขนาดนั้นแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นต้องตกรอบแบ่งกลุ่มแบบไร้คะแนนแต่ก็นี่แหละครับแม่งฟุตบอลคุณไม่ดีพอก็ต้องโดนลงโทษเป็นธรรมดาเอาล่ะครับวกกลับมาที่ชาติที่เข้ารอบแน่ๆอย่างอิตาลีในฐานะแชมป์กลุ่มในรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับพวกเขาจะต้องเจอกับอันดับสองของกลุ่ม C ซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทีมไหนระหว่างยูเครนกับออสเตรเลียในขณะที่เวลรองแชมป์กลุ่ม A ก็จะไปเจอกับรองแชมป์กลุ่ม B ซึ่งก็น่าจะไม่พ้นรัสเซียกับฟินแลนด์หรือถ้าพลิกล็อกก็จะเป็นเดนมาร์กส่วนถ้าสวิตเซอร์แลนด์นะครับเกิดเป็นหนึ่งในสี่อันดับสามที่ดีสุดแล้วก็พวกเขาเหล่าทัพนาฬิกาก็จะต้องประสบพบชะตากรรมเจอกับแชมป์กลุ่มของกลุ่มที่เหลือซึ่งถือว่าโหดสัสๆแต่ยังไงเสียความหวังคือขอเข้ารอบไปให้ได้ก่อนที่เหลือค่อยว่ากันล่ะนะนี่แหละครับสถานการณ์ของนัดสุดท้ายของแต่ละกลุ่มที่จะเตะกันในทุกวันต่อจากนี้เราจะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นว่าในรอบหน้าใครจะได้เจอกับใครรับรองเลยครับว่ายูโรต่อจากนี้ความมันมันจะเพิ่มขึ้นทวีคูณอย่างแน่นอนแม่บางอ่อนรับประกันนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ